อาร์เน่ สลอตเจอทางแยกสำคัญ ตัดสินใจอนาคต เคอร์เกซ ก่อนบู๊อาร์เซนอล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบบ่าย วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่แฟนหงส์แดงต้องฟังให้จบครับ เพราะอาร์เน่ สลอตกำลังเผชิญการตัดสินใจครั้งสำคัญ โดยเฉพาะในตำแหน่งแบ็กซ้ายของมิโลส เคอร์เกซ และในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็อาจต้องปรับโครงสร้างแดนกลางใหม่อีกครั้ง ก่อนลงสนามเจอกับคู่แข่งที่อันตรายที่สุดทีมหนึ่งในลีก อย่างอาร์เซนอลที่แอนฟิลด์ในสุดสัปดาห์นี้ ในเกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้แบบสุดดราม่า สามต่อสอง ต้องบอกว่ามีครบรสครับ ทั้งการยิงนำ การโดนตีเสมอ และสุดท้ายเด็กดาวรุ่งอย่างริโอเอ็นงูโมฮา กลายเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยในช่วงทดเจ็บ ซึ่งชัยชนะเกมนี้ทำให้แฟนบอลหงส์แดงเฮกันลั่น แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ยังมีคำถามว่าทีมของสล็อตยังพร้อมจริงหรือไม่ที่จะป้องกันแชมป์ในซีซั่นนี้ สิ่งที่น่ากังวลคือลิเวอร์พูลเสีย สอง ประตูเป็นเกมที่ สาม ติดต่อกัน แสดงให้เห็นว่าระบบเกมรับยังไม่แน่นอน โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ตอนนี้เป็นประเด็นสำคัญ มีโลสเคอร์เกซได้รับโอกาสลงเล่นต่อเนื่อง และทำผลงานโดยรวมถือว่าสอบผ่าน แต่ก็ยังมีจังหวะพลาดสำคัญ โดยเฉพาะในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลเขามีโอกาสยิงประตูแรกให้หงส์แดง แต่กลับพลาดไป ตอนนี้แรงกดดันเริ่มมาแล้วครับ เพราะแอนดี้โรเบิร์ตสันฟิตขึ้นมาและพร้อมแย่งตำแหน่งคืน ขณะที่คอสตัสซิมิคาสดูเหมือนจะหลุดจากแผนไปแล้ว ดังนั้นสล็อตต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อมั่นในดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างเคอร์เกซ หรือจะกลับไปใช้ความเก๋าของโรเบิร์ตสันในเกมใหญ่ที่เจอกับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล อีกด้านหนึ่งในตำแหน่งแบ็คขวา โดมินิกโซบอสไลถูกจับไปยืนชั่วคราวในเกมล่าสุดและทำได้ดี แต่คอนเนอร์แบรดลีย์ก็กลับมาฟิตและมีโอกาสได้ลงตัวจริง ส่วนเจเรมี่ฟริมปองยังเจ็บยาว รอโอกาสหลังพักเบรกทีมชาติ คาดว่าคู่เซนเตอร์แบ็กยังคงเป็น Virgil van Dijk จับคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้ แม้ว่าฟอร์มของโคนาเต้ยังไม่นิ่ง แต่ตัวเลือกอย่างโจโกเมสก็มีปัญหาความฟิต และจิโอวานนี่เลโอนี่แข้งใหม่ก็ยังไม่ได้ลงเล่นเลย ผู้รักษาประตูคงไม่ต้องพูดเยอะครับ เพราะอาลิสันเบเกอร์โชว์ให้เห็นชัดเจนว่าเขายังเป็นเบอร์หนึ่งที่เหนือกว่ามือสองทุกคนแบบไม่ต้องถกเถียง ห้องเครื่องของลิเวอร์พูลจะขึ้นอยู่กับความฟิตของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ถ้าเขากลับมาทัน เขาจะได้ยืนคู่กับไรอันกราเวนเบิร์ชเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายน และนี่จะเป็นแดนกลางที่น่าจับตา แต่ถ้าแม็กอลิสเตอร์ยังไม่พร้อม ตัวเลือกอื่นก็ยังมีครับ ทั้งเคอร์ติสโจนส์ที่ทำได้ดีในเกมล่าสุด วาตารุเอนโดที่พร้อมสอดแทรก และโซบอสไลที่อาจถอยกลับมาเล่นในตำแหน่งถนัด แทนการยืนแบ็คขวา ส่วนตำแหน่งหมายเลข สิบ นั้น คาดว่าฟลอเรียนเวียตส์จะยังคงได้ลงต่อเนื่อง หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ย้ายมา เกมรุกถือว่าน่าตื่นเต้นครับ เพราะแม้ดาวรุ่งเอ็นงูโมฮาจะยิงประตูชัย แต่เขายังไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมใหญ่อย่างการเจอกับอาร์เซนอล ดังนั้นโคดี้กักโปจะยืนฝั่งซ้ายต่อไป โมฮัมเหม็ดซาลาห์ประจันการปีกขวาเช่นเดิม และตรงกลางคือฮูโกเอกิติเก้ที่เริ่มต้นชีวิตในถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงไปแล้ว สอง นัดติด รวมถึงประตูสำคัญใส่นิวคาสเซิล สิ่งที่น่าสนใจคือเฟเดริโก เคียซาตอนนี้ถือเป็นตัวเลือกสำคัญที่สามารถหมุนเวียนกับแนวรุกได้หลายคน และอาจเป็นทีเด็ดที่สลอตเลือกใช้ในแมตช์ใหญ่ สรุปแล้วเกมกับอาร์เซนอลไม่ใช่แค่การวัดศักยภาพของทีม แต่ยังเป็นบททดสอบการตัดสินใจของอาร์เน่ สลอตโดยตรง โดยเฉพาะในตำแหน่งของเคอร์เกซ ว่าจะได้รับความไว้วางใจต่อ หรือจะต้องเปิดทางให้โรเบิร์ตสันกลับมาทวงตัวจริง คำถามที่อยากชวนแฟนบอลทุกคนคิดครับ ถ้าคุณเป็นอาร์เน่ สล็อตคุณจะเลือกอะไร ให้โอกาสดาวรุ่งที่กำลังพัฒนาอย่างเคอร์เกซ หรือหันไปใช้ประสบการณ์ของโรเบิร์ตสันในเกมใหญ่กับอาร์เซนอล ฝากคอมเมนต์กันไว้ครับ แล้วเจอกันในพอดแคสต์ตอนหน้า กฎใหม่คาราบาวคัพ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เชลซี โดนเต็มๆ เราจะพาไปดูการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคาราบาวคัพที่แฟนบอลหลายคนอาจยังไม่ทราบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และเชลซี ที่ต่างได้รับผลกระทบเต็มๆ จากกฎใหม่ที่เพิ่งประกาศใช้ก่อนการจับสลากรอบ สาม ซึ่งจะมีขึ้นในวันพุธนี้ คาราบาวคัพฤดูกาลใหม่เริ่มกลับมาแล้วครับ ทีมจากพรีเมียร์ลีกหลายทีมเริ่มต้นลงสนามกันไปเรียบร้อยแล้ว บางทีมผ่านเข้ารอบได้ เช่นเบรนท์ฟอร์ด เวสต์แฮม เบอร์นลีย์และเซาท์แฮมป์ตัน ขณะที่บอร์นมัธกับวูฟส์ต้องตกรอบไปก่อนกำหนด ส่วนทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเวอร์ตัน ฟูแล่ม และไบรตัน ก็มีคิวลงเตะกลางสัปดาห์นี้เช่นกัน เพื่อชิงตั๋วไปสู่รอบต่อไป เราคงจำกันได้ครับว่า ปีที่แล้วนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นทีมที่พังงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพหลังจากเอาชนะลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศ สองต่อ หนึ่ง นับเป็นแชมป์ในประเทศครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เลยทีเดียว ทีนี้มาถึงประเด็นใหญ่ครับ รอบ สาม ของคาราบาวคัพปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ก็คือทีมที่ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกจะไม่สามารถจับฉลากมาเจอกันเองได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าในการจับสลากจะต้องแยกออกเป็น สอง โถ เริ่มที่โถแรกมี แปด ทีมที่ลงเล่นในบอลยุโรป ทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีก ส่วนอีกโถหนึ่งคือ ยี่สิบสี่ ทีมที่เหลือจากลีกต่างๆ และในการจับฉลากทุกทีมจากโถแรกจะถูกจับขึ้นมาก่อน เพื่อไปเจอกับทีมจากโถที่ สอง เท่านั้น สำหรับ Premier League มีหลายทีมครับที่เข้าข่ายนี้ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิล เชลซี และท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทั้งหมดไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก Aston Villa และนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเล่นในยูโรปาลีก แถมยังมีคริสตัลพาเลซที่ได้สิทธิ์ไปยูโรปาลีกจากการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพแต่ด้วยกฎการเป็นเจ้าของสโมสรหลายแห่งของยูฟาทำให้ต้องตกไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกแทน ดังนั้นทุกทีมที่ผมพูดถึงนี้จะถูกกันไม่ให้เจอกันเองในรอบ สาม เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องตารางการแข่งขันที่ชนกับบอลยุโรป สาเหตุเพราะตารางบอลยุโรปปีนี้แน่นจริง ๆ ครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน มีแชมเปี้ยนส์ลีกและต่อด้วยยูโรปาลีกในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ซึ่งตรงกับช่วงเวลาของคาราบาวคัพรอบ สาม พอดี ทาง อี เอฟ แอล เลยออกมาชี้แจงว่าเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน และเพื่อให้โปรแกรมเดินหน้าไปได้ตามแผน จึงจำเป็นต้องออกกฎพิเศษแบบนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง แล้ว ต้องบอกว่าทาง อี เอฟ แอล เองก็ไม่ค่อยพอใจนัก เพราะโดยปกติพวกเขาอยากใช้การจับฉลากแบบดั้งเดิม แต่ปัญหามันอยู่ที่ยูฟ่าครับ ที่ไม่ปรึกษากับลีกต่างๆ ก่อนประกาศปฏิทินการแข่งขันทำให้ทุกลีกต้องปรับตามไปแบบไม่มีทางเลือก แล้วกฎใหม่นี้ส่งผลอย่างไรบ้างกับทีมใหญ่ๆ อย่างลิเวอร์พูล หนึ่ง ลดความเสี่ยงในรอบแรกๆ หงส์แดงไม่ต้องไปเจอกับคู่แข่งโหดอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออาร์เซนอลตั้งแต่รอบ สาม แน่นอน ทำให้มีโอกาสไปได้ไกลขึ้น สอง แต่ตารางยังหนักอยู่ แม้จะไม่เจอกันเอง แต่ลิเวอร์พูลก็ยังต้องลงเตะต่อเนื่อง ทั้งพรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนส์ลีก และคาราบาวคัพในเวลาใกล้กัน ทำให้สล็อตต้องบริหารทีมอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะนักเตะสำรองและดาวรุ่งที่จะได้ลงเล่นมากขึ้น สาม ความกดดันในการหมุนเวียนทีม กฎนี้อาจช่วยลดโอกาสเจอทีมใหญ่ แต่ก็ทำให้แฟนบอลคาดหวังว่าลิเวอร์พูลควรจะไปได้ลึกในรายการนี้ เพราะเส้นทางดูเบากว่าเดิม สรุปแล้วกฎใหม่ของคาราบาวคัพอาจจะทำให้การแข่งขันรอบแรก ๆ เบาลงสำหรับทีมใหญ่ แต่ในระยะยาวความท้าทายยังเหมือนเดิมครับ เพราะสุดท้ายก็ต้องเจอกับทีมใหญ่ไม่รอบใดก็รอบหนึ่งอยู่ดี คำถามที่อยากชวนแฟนหงส์แดงทุกคนวันนี้ก็คือ คุณคิดว่ากฎใหม่นี้จะช่วยให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้มากขึ้นจริงหรือไม่ ฝากคอมเมนต์กันไว้ครับ แล้วเรามาติดตามผลการจับฉลากไปพร้อมๆกัน ลิเวอร์พูลเจอปัญหา ค่าตัวการย้ายทีมวุ่นก่อนตลาดปิด วันนี้เราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดในตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์ก่อนตลาดจะปิด แต่ดูเหมือนว่าทีมหงส์แดงยังเจอปัญหาเรื่องค่าตัวและการเจรจาย้ายทีมหลายกรณี โดยเฉพาะกับนักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์ อีซัก มาร์ก เกฮี และคอสตาส ซิมิกาส ต้องบอกว่าช่วงหลังทุกสายตาจับจ้องไปที่อเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าของนิวคาสเซิลครับ ข่าวการย้ายทีมของเขายังไม่จบง่ายๆ และในเกมล่าสุดหลังจบแมตช์ประเด็นเรื่องการเจรจาของอีซักถูกพูดถึงมากพอๆกับประตูสำคัญของดาวรุ่งรีโอเอ็นงูโมฮาเลยทีเดียว แม้เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลจะบอกว่าไม่รู้เรื่องรายงานการประชุมก่อนเกม แต่กระแสข่าวก็ยังแรงต่อเนื่องลิเวอร์พูลเองยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นอกจากอีซักแล้ว อีกตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องเสริมอย่างชัดเจนคือเซนเตอร์แบ็ก โดยมีชื่อของ Mark Guehi กองหลังคริสตัลพาเลซที่ยังคงเป็นเป้าหมาย แม้จะมีข่าวว่าเขาเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตาม การออกสตาร์ทซีซั่นใหม่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องหาตัวเลือกเพิ่มในแนวรับ เพราะแม้ Virgil van Dijk จะยังเป็นแกนหลัก แต่การหมุนเวียนคู่ข้างๆ ยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ อีกหนึ่งเรื่องร้อนก็คือการย้ายออกของนักเตะครับ โดยเฉพาะคอสตาส ซิมิกาสที่ตอนนี้ Roma แสดงความสนใจอยากยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาล แต่ปัญหาคือลิเวอร์พูลต้องการขายขาดเท่านั้นครับ ไม่อยากปล่อยแบบยืม เพราะตอนนี้ตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงกลายเป็นของมิโลส เคอร์เกสแล้ว ขณะที่แอนดี้โรเบิร์ตสันเป็นตัวสำรอง จึงทำให้ซิมิกาสตกเป็นตัวเลือกที่ สาม ในทีม ซิมิกาสย้ายจากโอลิมเปียกอสมาลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และเพิ่งขยายสัญญาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อปีที่แล้ว ลงเล่นให้ทีมไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้า นัด ทำ สิบแปด แอสซิสต์ ส่วนใหญ่ลงในฐานะตัวสำรองของโรเบิร์ตสัน แต่เมื่อเคอร์เกสย้ายเข้ามาจากบอร์นมัสในซัมเมอร์นี้ทำให้โอกาสของซิมิกาสยิ่งน้อยลงไปอีก และในเกมล่าสุดกับนิวคาสเซิลเขาไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำ ตามรายงานจากยานิส คอริอาโนโพลอส นักข่าวสายกรีซ ระบุว่าลิเวอร์พูลกับ Roma มีความแตกต่างกันชัดเจนในเงื่อนไขการย้ายทีม ลิเวอร์พูลต้องการขายถาวร แต่ Roma ยื่นแค่ยืมพร้อมออปชั่นซื้อขาด ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ไม่ได้มีแค่ Roma ที่ติดต่อมา สโมสรอื่นๆ จากยุโรปก็เริ่มให้ความสนใจซิมิกาสเช่นกันทำให้อนาคตของเขายังคงเปิดกว้าง ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงเดินเกมในตลาดซื้อขายอย่างระมัดระวังครับ ฝั่งซื้อยังเล็งเสริมทั้งกองหน้าอย่างอีซัก และกองหลังอย่างเกฮี ฝั่งขายกำลังหาทางออกให้กับซิมิกาส รวมถึงอาจมีนักเตะดาวรุ่งบางคนถูกปล่อยยืมเพื่อหาประสบการณ์ ต้องบอกว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงสัปดาห์ ตลาดก็จะปิดแล้ว การเจรจาทุกดีลจึงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สรุปง่ายๆก็คือลิเวอร์พูลกำลังเผชิญโจทย์ใหญ่เรื่อง ค่าตัวและเงื่อนไขการย้ายทีม จะเลือกสู้ราคาเพื่อปิดดีลอีซัก หรือเกฮี หรือจะเร่งหาทางปล่อยซิมิกาสให้ได้ภายในตลาดรอบนี้ คำถามที่อยากชวนแฟนๆ คิดกันครับ ถ้าคุณเป็นทีมบริหารลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอย่างไร ทุ่มเงินเพื่ออีซัก ปิดดีลกองหลังใหม่ หรือขายซิมิกาสแบบยืดหยุ่นกว่าที่วางไว้ ฝากความคิดเห็นกันครับ แล้วเจอกันในตอนถัดไปของหงส์แดงอัปเดต ลิเวอร์พูลไม่ต้องการอเล็กซานเดอร์ อิซัคจริงหรือ เกมกับอาร์เซนอลอาจเป็นคำตอบ เรามีประเด็นร้อนเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่ใกล้จะปิดตัวลงเต็มที เหลือเวลาไม่ถึงสัปดาห์แล้ว แต่ข่าวที่ยังคงครองพื้นที่สื่อก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าชาวสวีเดนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แม้เจ้าตัวอยากย้ายมาเมอร์ซีไซด์อย่างมาก แต่ทุกสัญญาณที่ออกมากลับบอกเราว่าลิเวอร์พูลอาจไม่ได้ต้องการเขาจริง ๆ ในเชิงตัวเลขนิวคาสเซิลตั้งค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มหาศาล และหงส์แดงเองก็ไม่แสดงท่าทีว่าจะจ่ายตามนั้น และถ้าเรามองจากผลงานในสนามของลูกทีมอาร์เน่ สลอตตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาลิเวอร์พูลยิงได้ถึง เจ็ด ประตูจาก สอง นัดแรก เกมรุกยังคงเฉียบคม แม้จะถูกบีบกดดันจากทั้งบอร์นมัธและนิวคาสเซิลก็ตาม พูดอีกอย่างก็คือลิเวอร์พูลกำลังพิสูจน์ว่า พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีอิซักก็ยังสามารถผลิตสกอร์ได้ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งชัดเจนขึ้นก็คือ เกมใหญ่สุดสัปดาห์นี้ครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลทีมที่มีแนวรับแข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อน หากในนัดนี้ลูกทีมของสล็อตยังสามารถสร้างสรรค์โอกาสและทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง นั่นแทบจะเป็นจุดตายของความฝันในการย้ายทีมของอิซักเลยทีเดียว ที่สำคัญการเสริมทัพของลิเวอร์พูลณเวลานี้ไม่ได้โฟกัสไปที่กองหน้า แต่ไปอยู่ที่กองหลัง โดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่าง Mark Guehi ของคริสตัลพาเลซซึ่งจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะเกมรับยังถือเป็นจุดที่ต้องเสริมเพื่อความมั่นใจในระยะยาว แน่นอนครับ หลายคนอาจแย้งว่า แล้วกรณีที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไปเล่นแอฟริกันเนชั่นส์คัพช่วงเดือนมกราคมล่ะ ใครจะมาแทนเขา ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ แต่ในเกมล่าสุดกับนิวคาสเซิลเราได้เห็นชื่อใหม่ๆ อย่างริโองูโมฮาและรวมถึงฮูโกเอคิติเก้ที่สามารถสอดแทรกเข้ามามีบทบาทได้ ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นว่า ทีมมีศักยภาพในการ rotation โดยไม่ต้องทุ่มเงินก้อนใหญ่กับอิซัก ในอีกมุมหนึ่ง อิซักเองก็คงต้องคิดทบทวนครับ การดึงดันจะย้ายอาจทำให้ความสัมพันธ์กับนิวคาสเซิลและแฟนบอลแย่ลงไปกว่าเดิม ทั้งที่จริงแล้ว หากเขากลับมามุ่งมั่นทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง แฟนๆ ก็พร้อมให้อภัย และกลับมาเชียร์เขาเหมือนเดิม ตัวอย่างมีให้เห็นมาแล้วทั้งหลุยส์ซัวเรส คาร์ลอส เตเวส หรือแม้กระทั่งเวนรูนี่ ที่เคยมีประเด็นคล้ายกัน แต่ก็กลับมาทำผลงานจนเสียงโห่เปลี่ยนเป็นเสียงเชียร์ ดังนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดของอิซักในตอนนี้ อาจไม่ใช่การดันตัวเองเข้าสู่แอนฟิลด์แต่คือการทำงานหนัก พิสูจน์คุณค่าในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อไป เพราะสโมสรใหญ่ๆ ก็ยังจับตามอง และอาจมีการเคลื่อนไหวใหม่ในซัมเมอร์หน้า หรือแม้แต่ตลาดเดือนมกราคม และอย่าลืมนะครับ ฟุตบอลมันไม่มีอะไรแน่นอน แต่สิ่งที่แน่ชัดที่สุดคือลิเวอร์พูลวันนี้มีทีมที่พร้อมสู้เพื่อความสำเร็จ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ไปกับนักเตะคนเดียว เพื่อนๆคิดยังไงครับ ถ้าเป็นคุณจะเสี่ยงจ่ายค่าตัวระดับสถิติเพื่อเอาอิซักมา หรือจะเก็บเงินไว้เสริมแผงหลังอย่าง Mark Guehi แทน คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ ความกังวลใหญ่ของลิเวอร์พูล แผนของสล็อตยังมีรูรั่ว และวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยถึงประเด็นสำคัญที่หลายคนอาจรู้สึกเหมือนกัน นั่นก็คือความกังวลเกี่ยวกับแผนการเสริมทัพของอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรา ที่แม้จะใช้เงินไปมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ แต่ยังดูเหมือนว่าจะมีบางปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริงครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยครับ ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเปิดหัวพรีเมียร์ลีกได้สวยงาม เก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดแรก แต่ถึงอย่างนั้นเกมก็ไม่ได้ไหลลื่นหรือง่ายดายอย่างที่หลายคนหวังไว้ เกมกับบอร์นมัธเราเห็นชัดว่ามีช่วงที่เปิดกว้างเกินไป ขาดการควบคุมตรงกลางสนาม และพอมาเจอนิวคาสเซิลเกมก็เต็มไปด้วยความกดดัน เล่นบอลต่อเนื่องแทบไม่ได้เลย นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลหลายคน including ตัวผมเอง ยังคงมีความกังวลอยู่ เพราะการเสริมทัพที่ผ่านมาของสล็อตแม้จะได้ฟูลแบ็กใหม่อย่างมิลอส เคอร์เกส และเชเรมี ฟริมปอง รวมไปถึงการเพิ่มความสร้างสรรค์ด้วยฟลอเรียน เวียตส์แต่สิ่งที่ยังขาดไปคือ มิติทางกายภาพ พูดให้ชัดเจนก็คือ ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ยังขาดความแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศครับ ลองดูในแดนกลางสิครับ เวียตกราเวนเบิร์ส แม็กอลิสเตอร์ ทั้งหมดเป็นนักเตะที่มีเทคนิคสูง แต่ได้ไม่เด่นเรื่องส่วนสูงหรือการโหม่งเลย เกมกับนิวคาสเซิลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นตัวอย่างชัดเจนครับ แม้แต่ผู้เล่นที่สูงใหญ่อย่างโคดี้กักโป หรืออิบราฮิมาโคนาเต้ก็ยังรับมือบอลกลางอากาศได้ไม่ดีพอ จังหวะที่วิลโอซูลาหนุดเข้าไปยิงตีเสมอ ก็สะท้อนปัญหานี้อย่างเห็นได้ชัด และใครที่พูดตรงไปตรงมาเรื่องนี้ที่สุดก็คือ Virgil van Dijk ครับ หลังเกมเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อชัดเจนว่า เราไม่ควรเสียประตูจากลูกตั้งเตะเลย นี่คือความจริงที่โหดร้าย เพราะถ้าไม่มีลูกตั้งเตะลิเวอร์พูลก็คงไม่ต้องเจอปัญหาใหญ่ในเกมนั้น แน่นอนครับ ปัญหานี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ ถ้าย้อนกลับไปดู เราจะเห็นว่าตั้งแต่ยุคของคล็อปหงแดงมักเจ็บปวดกับลูกเตะมุม ลูกฟรีคิกอยู่บ่อยครั้ง และตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้จริง ๆ คำถามคือ สล็อตจะแก้ยังไง สิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือชื่อของ Mark Guehi กัปตันทีมคริสตัลพาเลสที่เป็นเซนเตอร์แบ็กแข็งแกร่ง เล่นลูกกลางอากาศได้ดี และมีความเป็นผู้นำ หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง มันอาจจะช่วยให้ลิเวอร์พูลปิดจุดอ่อนได้บ้าง โดยเฉพาะในช่วงที่ต้องเจอคู่แข่งที่เน้นลูกตั้งเตะ แต่แม้จะได้เกฮีเข้ามา สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลต้องเข้าใจคือ แผนการป้องกันลูกเซตพีซไม่สามารถฝากทุกอย่างไว้ที่ฟานไดค์หรือกองหลังคนเดียวได้อีกแล้ว ทีมต้องซ้อมต้องจัดระบบใหม่ทั้งหมด เพื่อไม่ให้เราถูกลงโทษซ้ำๆแบบเดิม และลองคิดดูครับว่า ไม่กี่วันข้างหน้าเรากำลังจะเจอกับอาร์เซนอลทีมที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายจากลูกเซตพีซมากที่สุดทีมหนึ่งในลีก ลูกฟรีคิก ลูกเตะมุม พวกเขามีทั้งกาเบรียลมาติเนลลี่ กาเบรียลมาเกาเยส ซาลิบา ที่ขึ้นโหม่งได้ทั้งหมด ถ้าหงส์แดงยังไม่รีบแก้ไข นี่อาจจะกลายเป็นบาดแผลใหญ่ในเกมลุ้นแชมป์เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดของแฟนบอลลิเวอร์พูลในตอนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเราจะได้อเล็กซานเดอร์ อิซัคหรือไม่ แต่คือสล็อตจะจัดการกับจุดอ่อนลูกกลางอากาศและลูกตั้งเตะของทีมอย่างไร ก่อนจะจบ ผมอยากฝากคำถามให้แฟน ๆ ทุกคนได้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับ คุณคิดว่าอะไรคือวิธีแก้ที่ดีที่สุดสำหรับปัญหาลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูลตอนนี้ การซื้อกองหลังใหม่ หรือการซ้อมแท็กติกใหม่ให้ทีมทั้งระบบ ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้เลยครับ ผมจะตามไปอ่านทุกความคิดเห็นครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของหงส์แดงอัปเดตในวันนี้ครับ แฟนหงส์แดงทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ อย่าลืมมาพูดคุย แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหงส์แดงอัปเดตของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูล เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันครับ You never walk alone.